ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก คุณยังต้องการหิมาลายาอยู่ไหม คนขับตะคอกอย่างเย็นชา และพูดอย่างเหยียดหยามว่าถ้าคุณอยากฝันกลางวัน ลงจากรถแล้วกลับบ้านไปลงมือทำซะ โลลิต้าพูดอย่างโกรธเคือง แน่นอน เธอสัญญากับฉันแล้ว ทำไมถึงกลับคำล่ะ คนขับพูดด้วยความโกรธ คุณเป็นคนมีเงื่อนไข หลังจากคุณทำงานเสร็จ ตอนนี้งานก็หมดแล้ว และคุณไม่ต้องทำ เข้าใจไหม โลลิต้าเมมริมฝีปากของเธอ และพูดอย่างเย็นชา ถ้าอย่างนั้นฉันก็ไม่สนใจ ยังไงก็ตาม ถ้าเธอสัญญากับฉัน เธอก็ต้องให้เกียรติมัน ไม่งั้นฉันจะจบเรื่องนี้กับเธอ ขณะที่คนขับกำลังจะพูด รถคันข้างหน้าก็สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากที่จอดรถ เตรียมเข้าสู่พื้นที่เก็บสัมภาระของสนามบิน คนขับรู้อยู่ในใจว่านี่คือการส่งวัสดุที่บรรทุกโดยรถบรรทุกสามคันนี้ไปยังเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดเจ็ดเจ็ดอย่างรวดเร็ว เพื่อให้สามารถขนส่งกลับไปยังไนจีเรียได้ทันเวลา เพื่อไม่ให้เบาะแสใดๆหลงเหลืออยู่ในเส้นทางนี้ ดังนั้นเขาจึงสตาร์ทรถด้วย แล้วพูดกับโลลิต้าว่า ลงจากรถ อย่ารอช้าเรื่องของฉัน ฉันไม่ลง โลลิต้าพูดด้วยสีหน้าดุร้าย ให้ฉันลงนะ กล้าดียังไง คุณรู้ไหมว่าตัวตนของฉันคืออะไร คุณจะให้ฉันลงจากรถก็ได้ บอกฉันก่อนเมื่อ เพื่อใส่หิมาลายาของฉัน ให้ฉัน คนขับกระโดดลงจากรถบรรทุกอย่างโกรธจัด เดินไปที่ประตูผู้โดยสาร เปิดประตูโดยตรง จากนั้นยกโลลิต้าออกจากรถเหมือนไก่ จากนั้นโยนเธอลงบนพื้นอย่างเกรี้ยวกราด เขาพูดอย่างเย็นชา ถ้าคุณต้องการหิมาลัย กลับไปถามพ่อสิ พูดไร้สาระอีก ระวังคืนนี้ฉันจะไล่พ่อเธอทิ้งหลังจากนั้น เขาก็เพิกเฉยต่อโลลิต้า หันหลังกลับ และขึ้นรถบรรทุก สตาร์ทรถ และออกจากที่จอดรถ โลลิต้าไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะร้ายกาจได้ในทันที และเธอก็สูญเสียออร่าก่อนหน้านี้ในทันที และเธอก็กลัวมากจนไม่กล้าพูดอะไรสักคำ เธอยังเด็ก และแม้ว่าเธอจะถูกผลักดันโดยองค์กรด้านมนุษยธรรมนี้มา สองสาม ปีแล้ว แต่เธอก็พูดและปฏิบัติตามข้อกำหนดของหนังสือโดยไม่ทราบเหตุผล และเดิมพันที่สำคัญ เธอรู้เพียงว่าตราบใดที่เธอทำในสิ่งที่พวกเขาขอ เธอและครอบครัวของเธอจะได้รับพื้นฐานทางวัตถุที่ดีและใช้สิ่งนี้เพื่อเข้าสู่ชนชั้นสูงแต่เธอไม่รู้ที่มาที่แท้จริงขององค์กรเพื่อมนุษยรมนี้เมื่อไม่นานมานี้เมื่อชื่อเสียงระดับโลกของโลลิต้าถึงจุดสูงสุดเธอก็มีความคิดที่จะออกจากองค์กรเพื่อมนุษยรมนี้และเริ่มต้นธุรกิจของเธอเองในความคิดของเธอตอนนี้เธอเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในโลกมีแฟนๆนับไม่ถ้วนและได้รับคำชมจากประมุขแห่งรัฐมากมายไม่มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่องค์กรระดับสูงจะต้องควบคุมเธออย่างไรก็ตามเมื่อเธอพูดถึงความคิดนี้กับพ่อของเธอก็ถูกพ่อของเธอตำหนิอย่างรุนแรงแม้ว่าโลลิต้าจะไม่พอใจแต่เธอก็ไม่กล้าเผชิญหน้ากับพ่อของเธอโดยตรงอย่างไรก็ตามตอนนี้เธอต้องเผชิญกับการปฏิบัติที่หยาบกระด้างในความคิดของเธอมันเป็นโอกาสที่ดีที่จะเลิกรากับอีกฝ่ายเธอจึงหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาโทรหาพ่อทันทีทันทีที่เชื่อมต่อโทรศัพท์เธอร้องไห้และพูดว่าพ่อฉันอยากเลิกกับพวกเขาพ่อของเธอประหลาดใจมากและถามว่าคุณกำลังพูดถึงใครเกิดอะไรขึ้นโลลิต้าพูดด้วยความโกรธองค์กรสิทธิมนุษยชนที่คุณติดต่อพวกเขาไม่เคารพฉันเลยวันนี้พวกเขาขอให้ฉันยืนหยัดเพื่อพวกเขาและสัญญาว่าจะมอบกระเป๋าถือหิมาลายาจากแอร์เมสให้ฉันแต่จู่ๆก็ผิดสัญญาและส่งฉันไปออกจากรถขณะที่เธอพูดอย่างนั้นเธอยังคงเสียใจพ่อตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันต้องกำหนดเส้นแบ่งที่ชัดเจนกับคนเหล่านี้จากนี้ไปฉันจะเป็นฉันสิ่งที่ฉันอยากทำจะไม่เกี่ยวข้องกับพวกเขาโลลิต้าคิดว่าสิ่งที่เธอพูดจะทำให้พ่อของเธอรู้สึกเสียใจกับเธอและสนับสนุนการตัดสินใจที่เธอเพิ่งทำไปแต่เธอไม่เคยคิดฝันมาก่อนว่าพ่อของเธอที่อยู่อีกฝั่งของโทรศัพท์จะโกรธขึ้นมาทันทีเขาตะโกนผ่านโทรศัพท์โลลิต้าเธอบ้าไปแล้วเหรอรู้ไหมวันนี้เธอและครอบครัวของเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงโลลิต้าโพล่งออกมาโดยไม่รู้ตัวแน่นอนว่าฉันทำงานอย่างหนักเพื่อให้ได้มันมาฉันหยุดเรียนทุกวันประท้วงทุกที่ด้วยป้ายและต่อสู้กับอากาศทุกที่ถ้าไม่ใช่เพราะฉันทำงานหนักเราจะมีของเราได้อย่างไรครอบครัวได้แล้ววันนี้เมื่อพ่อของโลลิต้าได้ยินดังนั้นก็ตวาดทันทีว่าหุบปากถ้าพวกเขาไม่ทำงานเบื้องหลังต่อให้คุณลาออกจากโรงเรียนตั้งแต่อายุยังน้อยและออกไปตะโกนที่ถนนก็ไม่มีใครเอา มองคุณเป็นครั้งที่สองคุณต้องจำไว้คุณสามารถมีวันนี้ได้ทั้งหมดเพราะพวกเขาปรับแต่งสคริปต์การตลาดต่างๆให้คุณที่หลังสื่อที่รายงานคุณก็แอบใช้เงินเพื่อดำเนินการและพวกเขาก็อยู่กับคุณสื่อจากประเทศต่างๆได้ร่วมมือในเชิงลึกเพื่อกำหนดแนวทางการประท้วงสำหรับคุณอย่าลืมว่าแม้แต่สโลแกนที่โด่งดังที่สุดของคุณคุณกล้าดียังไงก็ได้รับการปรับแต่งมาเพื่อคุณโดยนักวางแผนของพวกเขาไม่เช่นนั้นคุณคิดว่าคุณจะโด่งดังไปทั่วโลกได้หรือโลลิต้าถูกพ่อของเธอพูดไม่ออกเล็กน้อยและเธอก็กลับมามีสติสัมปชัญญะหลังจากนั้นครู่หนึ่งและพูดอย่างไม่พอใจแม้ว่าพวกเขาจะจับฉันขึ้นมาแล้วยังไงล่ะตอนนี้ฉันเป็นนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่มีชื่อเสียงระดับโลกอิทธิพลของฉันอยู่ที่นี่และฉันสามารถสร้างมูลค่าได้มากมายโดยไม่ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากพวกเขาพ่อของโลลิต้าตวาดด้วยความโกรธสมองของคุณมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าคุณเคยคิดไหมว่าเมื่อคุณถูกพวกเขาอุ้มไปคุณเป็นแค่เด็กอายุสิบขวบต้นๆทำตามคำสั่งของพวกเขาอย่างกับหุ่นเชิดพวกเขาต้องมีหลักฐานที่เกี่ยวข้องมากมายอยู่ในมือของพวกเขาเมื่อคุณตกลงกับพวกเขาพวกเขาจะเปิดเผยสถานการณ์จริงทั้งหมดของคุณทันทีถึงตอนนั้นคุณจะพังทลายฉันและแม่ของคุณความฝันที่จะเป็นชนชั้นสูงก็พังทลายเช่นกันทั้งครอบครัวจะถูกทุบตีให้กลับคืนสู่สภาพเดิมและกระทั่งร่วงลงสู่ก้นบึ้งในความเป็นจริงพ่อของโลลิต้าไม่ได้พูดอะไรสักคำแม้ว่าเขาจะไม่รู้ภูมิหลังเฉพาะขององค์กรด้านมนุษยธรรมนี้แต่เขาก็รู้ว่าวิธีการขององค์กรนี้โหดร้ายมากหากเขาต่อต้านพวกเขาจริงๆเขาอาจถูกฆ่าตายในสักวันหนึ่งโลลิต้ารู้สึกทึ่งกับคำพูดของพ่อของเธอในเวลานี้เธอเป็นคนง่ายๆแต่เธอไม่คาดคิดมาก่อนว่าเธอจะมีมือจับในมือของอีกฝ่ายมาแล้วนับไม่ถ้วนหากอีกฝ่ายเปิดโปงรายละเอียดเหล่านี้จริงๆเขาจะเสียชื่อเสียงและไม่มีวันฟื้นตัวอย่างแน่นอนในที่สุดโลลิต้าผู้หดหู่ใจอย่างยิ่งก็ลุกขึ้นจากพื้นอย่างเงียบๆปัดฝุ่นออกจากร่างกายหยิบหน้ากากออกมาจากกระเป๋าสวมมันเดินไปข้างถนนและหยุดรถแท็กซี่เหตุผลที่เธอสวมหน้ากากเพราะเธอเรียกร้องให้มีการรักษาสิ่งแวดล้อมและเรียกร้องให้คนทั่วโลกไม่ขับรถตามมุมมองของเธอการขับรถเป็นอาชญากรรมไม่ต้องพูดถึงการนั่งแท็กซี่ถ้าคุณถูกจับได้ว่าเห็นเธอขึ้นแท็กซี่ฉันเกรงว่ากระดูกสันหลังของเธอจะหักเมื่อโลลิต้าออกจากสนามบินด้วยความหดหู่พัสดุกำลังผ่านด่านศุลกากรเนื่องจากไม่มีสิ่งผิดปกติในสินค้าเหล่านี้และทั้งหมดเป็นสินค้าเพื่อการกุศล ความเร็วในการผ่านพิธีการของศุลกากรจึงเร็วมากเช่นกันในที่สุดเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดเจ็ดเจ็ดก็กลับสู่ไนจีเรียตามเวลาที่กำหนดโดยบรรทุกสินค้าเต็มลำ ในเวลาเดียวกัน บนเกาะแห่งใดแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้ มีอาคารหินคล้ายมหาวิหารตั้งตระหง่านอยู่บนก้อนหินของเกาะแห่งนี้ สิ่งที่โลกภายนอกไม่รู้ก็คือปราสาทอันงดงามแห่งนี้เป็นเพียงส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็ง ใต้ปราสาทเกาะทั้งเกาะถูกเจาะออกจนหมด และขนาดของอาคารภายในก็ใหญ่กว่าพื้นดินกว่าร้อยเท่า ในเวลานี้ ในห้องโถงกลางของปราสาท ชายวัยสี่สิบแต่งตัวหรูหราคุกเข่าข้างหนึ่ง มองบัลลังก์ที่ว่างเปล่าเบื้องหน้าเขา และพูดด้วยความเคารพว่า เจ้านายของข้า เครื่องบินถูกนำออกไปไนจีเรียแล้ว ทหารม้าองครักษ์ชื่อดังอีกเจ็ดคนยังไม่มีเงื่อนงำ ในล็อบบี้ขนาดใหญ่ เสียงที่เย็นชา และทุ้มเหมือนเครื่องจักรดังขึ้นทันที หาต่อไป แม้ว่าเจ้าจะขุดดินลงไปสามฟุต เจ้าก็ต้องพบพวกมัน ชายคนนั้นกุมมือ และชูกำปั้นขึ้นเหนือหัว และพูดด้วยความเคารพ ผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณเชื่อฟัง เสียงของพระเจ้าดังขึ้นอีกครั้ง หลินว่านเอ๋อต้องออกจากยุโรปเหนือแล้ว คุณส่งคนไปแทรกซึมเข้าไปในมองโกเลีย รัสเซียตะวันออกไกล อลาสกา ยูคอน และนูนาวุตของแคนาดาในทันที ครั้งนี้เธอเกือบถูกจับได้ มีความเป็นไปได้สูงว่า พวกเขาจะหลบหนีไปยังประเทศ และภูมิภาคที่มีประชากรเบาบางเหล่านี้ และบางทีพวกเขาอาจจะนั่งอยู่ข้างสนามก็ได้ชายคนนั้นผงะเล็กน้อย และพูดอย่างกระวนกระวาย นายท่าน ฉันมีคำถาม ฉันกล้าขอให้คุณตอบ ลอร์ดอังกฤษพูดอย่างเฉยเมย ชายผู้นั้นรีบพูดว่า เจ้านายของข้าพเจ้า ในช่วงเวลาสั้นๆเราประสบกับความล้มเหลวติดต่อกัน การลอบสังหารครอบครัวของอันในนิวยอร์กมีการวางแผนอย่างรอบคอบมาก ในท้ายที่สุด คนตายจำนวนมากที่ถูกส่งมาก็ไม่มีใครมา กลับมาแล้วไม่พบแม้แต่ศพเดียวข้าพเจ้าไม่พบเลย การไปยุโรปเหนือครั้งนี้ก็เหมือนกัน อัศวินองครักษ์ทั้งแปดล้วนเป็นยอดฝีมือ ยกเว้นผู้บังคับบัญชา และทูตที่เสียชีวิตหลังจากยึดยาพิษพวกที่เหลือหายไปหมด คุณคิดว่ามีบางอย่างเชื่อมต่ออยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งสองนี้ หรือไม่ ติดต่อมา หรือท่านลอร์ดอังกฤษถามอย่างเย็นชาเจ้าคิดว่ามีคนแอบฆ่าเรา หรือชายคนนั้นพูดว่า ฉันบอกไม่ได้ ฉันแค่คิดว่าสองสิ่งนี้แปลกเกินไป เรามีข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับสองสิ่งนี้ทั้งอันเจียและหลินว่านเอ๋อไม่มีพลังที่จะต่อต้านเราได้แต่ผลของการประเด็นคือกองกำลังทั้งหมดที่เราส่งไปนั้นหายไปซึ่งไม่น่าเชื่อจริงๆท่านหญิงกล่าวอย่างเฉยเมยตระกูลอันเป็นตระกูลชั้นนำในโลกสาธารณะและพวกเขาถือเป็นบุคคลสาธารณะในระดับหนึ่งแต่หลินว่านเอ๋อเป็นจิ้งจอกตัวน้อยที่ซ่อนตัวอยู่ทุกหนทุกแห่งผู้ใต้บังคับบัญชาของเธอไม่มีโอกาสที่จะมีติดต่อกับโลกภายนอกในวันธรรมดาข่าวที่หาตัวนางได้ครั้งนี้เป็นเพราะนางอดใจไม่ไหวไปซื้อเครื่องลายครามสีน้ำเงินขาวชิ้นหนึ่งในร้านขายของเก่าทางยุโรปเหนือเพื่อเปิดเผยตัวตนจึงฉันไม่คิดว่าจะมีการติดต่อโดยตรงระหว่างพวกเขาชายคนนั้นพยักหน้าและอุทานว่านายท่านท่านเป็นวิธีที่ดีที่สุดท่านแค่ใช้เครื่องลายครามสีน้ำเงินและสีขาวเพื่อจับหลินว่านเอ๋อออกมาขณะที่เขาพูดนั้นเขารีบถามอีกครั้งเราจะซื้อเครื่องลายครามสีน้ำเงินและสีขาวชั้นยอดอีกชุดหนึ่งและวางมันไว้ในร้านขายของเก่าทั่วโลกเพื่อรอให้หลินว่านเอ๋อจับเหยื่อหรือไม่ไม่จำเป็นท่านหญิงพูดอย่างเย็นชาหลินว่านเอ๋อเป็นสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ที่สุดไม่มีทางที่นางจะตกหลุมพรางเดียวกันซ้ำสองไม่ว่าเครื่องลายครามสีฟ้าและสีขาวจะดีเพียงใดก็เป็นไปไม่ได้ที่จะหลอกล่อเธอออกไปขอบคุณที่ติดตามโปรดติดตามตอนต่อไป